สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2564 นะครับ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ได้มีการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีสหพันธรัฐไทย 2 คดี โดยคดีแรกเนี่ยนะครับพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นโจทก์ฟ้องนายกฤษณะอาสาสู้ นายเทิดศักดิ์เสถียรพุทธานางประพันธ์พิพัฒน์นำพร นางสาววรรณภาคำพิพจน์และนางสาวจินดาอัจฉริยศิลป์เป็นจำเลยที่ 1-5 ในความผิดเนี่ยฐานยุยงปลุกปั่นและก็อั้งยี่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 มาตรา 209 กรณีจำเลยเนี่ยแจกใบปลิวสติกเกอร์และเสื้อซึ่งมีสัญลักษณ์กลุ่มสหพันธรัฐไทย พนักงานอัยการเนี่ยยื่นฟ้องคดีนี้เนี่ยเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2561 พฤติการเนี่ยก็สรุปได้ว่า เมื่อวันที่ 8 มิถุนาถึง 12 กันยาปี 2561 เนี่ยจำเลยทั้ง 5 กับนายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณแล้วก็นายชูชีพชีวสุดนายสยามธีววุฒินายวัด วัลยางกูลและนายกฤษณะทัพไทยซึ่งหลบหนียังไม่ได้ตัวมาฟ้องเนี่ย ได้ร่วมกันเป็นหัวหน้า ผู้จัดการหรือว่าผู้มีตำแหน่งหน้าที่ในคณะบุคคลซึ่งปกปิดวิธีการชื่อกลุ่มสหพันธรัฐไทย มีความมุ่งหมายเพื่อต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อต้านรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยจากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไปสู่ระบอบการปกครองในระบอบสหพันธรัฐที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข จำเลยทั้ง 5 กับพวกดังกล่าวเนี่ยร่วมกันกระทำให้ปรากฏว่าประชาชน ให้แก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือโดยได้เคลื่อนไหวปลุกระดมสมาชิกกลุ่มและประชาชนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่ม LINE YouTube และการแจกเอกสารแผ่นปลิวชักชวนให้สมาชิกกลุ่มและก็ประชาชนทั่วไปต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อต้านรัฐบาลทั้งนี้เพื่อประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนขณะที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรนะครับ โดยจำเลยที่ 1-4 ให้การปฏิเสธส่วนจำเลยที่ 5 หลบหนีศาลชั้นต้นสั่งจำเลยคดี จำหน่ายคดีเฉพาะส่วนของจำเลยที่ 5 ออกจากศาลระบบ ต่อมาศาลชั้นต้นพิพากษาเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2563 จำเลยที่ 1-4 กระทำผิดฐานอั้งยี่มาตรา 209 จำคุกคนละ 3 ปี โดยจำเลยที่ 2-3 รับสารภาพในชั้นสอบสวนให้การเป็นประโยชน์ลดโทษ 1 ใน 3 จำคุกจำเลยที่ 2-3 คนละ 2 ปีทั้งหมดไม่รอลงอาญายกฟ้องฐานยุยงปลุกปั่นมาตรา 116 ภายหลังโจทก์และจำเลยที่ 1-4 ยื่นอุทธรณ์นะครับ เมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์เนี่ยตรวจสำนวนประชุมศึกษาคดีแล้วเนี่ยครับกรณีจำเลยที่ 1-4 มีความผิดฐานยุยงปลุกปั่น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 หรือไม่ พยานโจทก์ก็มีหลักฐานบ่งชี้สนับสนุนให้เชื่อว่าจำเลยที่ 1-4 เกี่ยวข้องกับกลุ่มสหพันธรัฐไทยจริงแต่เมื่อพิจารณาถึงพฤติกรรม ประกอบข้อความในแผ่นปลิวและสติกเกอร์ไม่มีลักษณะการยุยงปลุกปั่นที่ศาลชั้นต้นยกฟ้องตามผิดนั้นเนี่ยศาลอุทธรณ์เห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้น ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยจำเลยที่ 1-4 กระทำผิดฐานเป็นอั้งยี่หรือไม่การที่จำเลยที่ 1-4 ตัดสินใจเข้าร่วมอุดมการณ์ด้วยการช่วยเหลือให้การสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆของกลุ่มสหพันธรัฐไทยนำใบปลิวสติกเกอร์และเสื้อเนี่ยนะครับไปเผยแพร่แจกจ่ายตลอดจนใช้สื่อออนไลน์ชี้นำชักชวนให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาเป็นสมาชิกย่อมบ่งชี้ว่าจำเลยที่ 1-4 มีเจตนาเข้าร่วมหรือมีส่วนร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มสหพันธรัฐไทย เมื่อกลุ่มสหพันธรัฐไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อจุดมุ่งหมายเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนับเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญและการกระทำของจำเลยที่ 1-4 มีความผิดเป็นอั้งยี่ ส่วนจำเลยที่ 1-4 อุทธรณ์ว่าการเป็นสมาชิกหมายถึงการร่วมกันจัดตั้งองค์กรมีตำแหน่งหน้าที่มีการประชุมปรึกษาหารือกันระหว่างสมาชิกจำเลยจึงไม่มีความผิดนั้นศาลอุทธรณ์เห็นว่าตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะครับปี 2554 คำว่าสมาชิกหมายความว่าผู้มีสิทธิ์และมีส่วนร่วมในสมาคมองค์การหรือกิจกรรมใดๆนั้นการที่จำเลยที่ 1-4 ร่วมกระทำกิจกรรมกับกลุ่มสหพันธรัฐไทยถือได้ว่าจำเลยที่ 1-4 แสดงเจตนาเข้ามีส่วนร่วมในการเป็นสมาชิกแล้วที่ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยที่ 1-4 กระทำผิดฐานเป็นอั้งยี่ศาลอุทธรณ์เห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของจำเลยฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกจำเลยที่ 1 และ 4 คนละ 3 ปีจำเลยที่ 2 ถึง 3 คนละ 2 ปี สำหรับคดีที่2เนี่ยคุณผู้ชม พนักงานอัยการก็เป็นโจทก์ฟ้องนายเทิดศักดิ์เสถียรพุทธาแล้วก็นางประพันธ์พิพัฒน์นำพรนะครับ เป็นจำเลยที่ 1-2 ในความผิดยุยงปลุกปั่นแล้วก็อั้งยี่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 มาตรา 209 สำนวนนี้เนี่ยโจทก์ฟ้องเนี่ยครับ กรณีเมื่อวันที่ 4-5 ธันวาคม 2561 จำเลยทั้งสองกับพวกเนี่ยนัดสวมใส่เสื้อดำสัญลักษณ์ขององค์การสหพันธรัฐ เดินใน บริเวณห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์สาขาบางกะปิในวันที่ 5 ธันวาคม 2561 เพื่อแสดงออกถึงการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ เหตุเกิดที่แขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิ กรุงเทพเนี่ยนะครับจำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธต่อมาศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วพิพากษายกฟ้องภายหลังเนี่ยโจทยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้วองค์การสหพันธรัฐไทยมีนายชูชีพชีวสุดผู้ร่วมก่อตั้งองค์การสหพันธรัฐไทยดำเนินรายการทางสื่อสังคมออนไลน์ YouTube ชักชวนให้ประชาชนร่วมใส่เสื้อสีดำออกมาชุมนุมในห้างสรรพสินค้าหรือในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านวันที่ 5 ธันวาคม 2561 กระทั่งวันดังกล่าวเนี่ยครับจำเลยทั้งสองสวมใส่เสื้อสีดำมีสัญลักษณ์เนี่ยสีขาวแดงปรากฏตัวที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิพบปะพูดคุยกับประชาชนที่สวมใส่เสื้อสีดำบริเวณนั้นเจ้าพนักงานตำรวจจึงจับกลุ่มจำเลยทั้งสองแจ้งข้อหายุยงปลุกปั่นและก็อั้งยี่ ศาลอุทธรณ์เห็นว่าพยานหลักฐานโจทก์นำสืบมารับฟังได้เพียงว่าในวันเกิดเหตุจำเลยทั้งสองสวมใส่เสื้อยืดสีดำมีสัญลักษณ์ขององค์การสหพันธรัฐไทยพูดคุยกับผู้สวมใส่เสื้อสีดำด้วยกันบริเวณที่เกิดเหตุเท่านั้นโดยโจทก์ไม่มีหลักฐานแจ้งว่าจำเลยทั้งสองเป็นผู้มีส่วนร่วมริเริ่มชักชวนประชาชนทั่วไปให้มาชุมนุมกันที่หน้าห้าง สรรพสินค้าที่เกิดเหตุหรือจำเลยทั้งสองกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาเช่นไรเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือว่ากระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 กรณีนี้มีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยทั้งสองร่วมกันกระทำความผิดดังกล่าวตามฟ้องโจทก์หรือไม่ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยเนี่ยแก่จำเลยทั้งสองที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องศาลอุทธรณ์เห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับพิพากษายืนก็คือพิพากษาตามศาลชั้นต้นนั่นก็คือการยกฟ้องเช่นเดียวกันนะครับกับศาลชั้นต้น ก็สองคดีสองเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ย นั่นก็คือว่า ผู้กระทำนั้นถูกลงโทษจำคุกกรณีที่ไป จำหน่ายจ่ายแจกเนี่ยนะครับธงสหพันธรัฐไทยนะครับสหพันธรัฐไทย ถือว่าเป็นสมาชิกไปร่วมประชุมก็ถือว่าเป็นสมาชิกแล้วก็มีการกระทำการดำเนินการจ่ายแจกเนี่ยนะครับก็เลยมีการพิพากษาจำคุกกันไปจำเลยที่1จำเลยที่4 3 ปีนะครับส่วนในจำเลยที่2จำเลยที่3นั้นจำคุกเป็นเวลา2 ปีครับ